โอ้โหนี่มาเพลงนี้เลยนะฮะ หูเสียง โอ้โห คุณภาพ
เหมือนมี sub เลยเหรอ
<laughs> ฮะเนาะ
เหมือนเปิด sub เลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวผมจะออกไกลๆจะได้ยินชัดนี่ เหมือนมีซับจริงๆนะ
เออ
นี่ไม่ได้ต่อนะฮะขอไม่ได้ต่อจริงเดี๋ยวผมไล่ให้ดู นี่นะดูสายนะฮะ แค่นี้เอง สายลำโพง มามาออกจากมาร้านตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ ไม่มีซับตรงไหนซ่อนอยู่เลยนะฮะ ไม่ไม่มีนะ อ่า นะฮะออกจากเครื่องเล่นแนสตัวนี้เอง โอ้ตัวนี้ ไลฟ์
เสียงเหมือนมี sub เลยอ่ะ
เหมือนมีซับที่มันอัดลงพื้นเนาะ
ครับ